กรุงเทพครับ
ไม่นะนะ
ไอบ่อยครับ ไอบ่อยครับเดี๋ยวเป็นไอมีน้ำมูกนิดหน่อยครับ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรยังไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อคืนเรามาสขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
จิ๋มมาแล้ว
ขอบคุณครับ ผมแพ้ฝุ่นพอฝุ่น ฝุ่นมาแล้วมันจะไอ กินยาเรียบร้อยแล้วครับผมกินยาเรียบร้อยหมดแล้ว เป็น สบายมากหายห่วงไม่ต้องห่วงสวมยหกดท
เจมเจม
ออกน้อยไม่ได้หรอครับผมเป็นหัวหน้าครับ
หนมหนม
ผมออกน้อยไม่ได้ครับ
ยังใหม่ สวยไหม
กินทุกอย่างเลยครับผม
แม่ แม่จิมบอกว่าสวยยังไม่เหรอ
เมื่อคืนนะทุกคนรู้ป่ะเมื่อคืนที่ ลพบุรีอ่ะคนดูเยอะมาก
ดูด้วยอ่ะ
คนดูแบบ
ฮะ
เยอะสุดๆเลยก็ต้องขอบคุณชาวลพบุรีด้วยนะครับผม ที่
เหรออ๋อ
มาชมมาเชียร์กันนะครับผม
ไปนะ
มาทุกวันครับมาทุกวัน พี่คือไงนะสนุกไหมพี่
ยังรู้เลย
เออจิมรู้เลย
ดูไหม
รู้หมดแหละ
เออ
สนุกไหม
ยังไง ยังไม่เหรอ เจ้าวะ
ความจำดีจิมอะ
อืม
รู้ทุกอย่างเลยเขาแค่ เขารู้ทุกเรื่องนะแต่เขาพูดแค่ไม่ถนัดแค่นั้นเอง
อ่ะคุณแม่มาแล้วทุกคน ตอนนี้
โอ้ลุงฟ้าเสียง แย่กว่าเดิมอีกอะ โอ้โหไปฉีดยาก่อนไหม ไปฉีดมาแล้วหรือจะไปฉีดไปฉีดก่อนดีกว่าไปเจไปเลย กันไปก่อนล้างจมูก
พี่คือไงนะสนุกไหมพี่
รู้เลย
เออจิมรู้เลย
ดูไหม
รู้หมดแหละ
เออ
สนุกไหม
ยังไง ยังไม่เหรอ เจ้าวะ
ความจำดีจิมอะ
อืม
รู้ทุกอย่างเลยเขาแค่ เขารู้ทุกเรื่องนะแต่เขาพูดแค่ไม่ถนัดแค่นั้นเอง
อ่ะคุณแม่มาแล้วทุกคน ตอนนี้
โอ้ลุงฟ้าเสียง แย่กว่าเดิมอีกอะ โอ้โหไปฉีดยาก่อนไหม ไปฉีดมาแล้วหรือจะไปฉีดไปฉีดก่อนดีว่าไปเจไปเลย กันไปก่อนล้างจมูก